สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พี่ขวัญก็จะมาป้อนกล้วยนะผมให้กับน้องๆทั้งสามเชือกนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะผมคุณพี่ใจดีนะผมที่เมตตาน้องๆนะครับผมสั่งกล้วยมาให้น้องๆทั้งสามเชือกนะครับผมสามถุงนะผมขอบคุณมากๆครับก็ขอให้ท่านนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมกิจการการงานเจริญรุ่งเรืองโชคดีดวงดีตลอดปีตลอดไปนะครับผมสาธุครับผมขอบคุณมากครับ ก่อนจะป้อนน้องช้างแล้วก็ต้องล้างก่อนนะครับกล้วยนะครับผม แล้วก็ต้องเอามาล้างน้ำก่อนนะครับ กล้วยก็สวยมากเลยนะครับผม โอเคใส่น้ำในนี้ก่อนนะครับ นี่หนึ่งถุงก็ได้เยอะอยู่นะครับ ประมาณ 7-8 หวีได้นะครับผม ถุงละ7 หวีนะครับผม ใจเย็นๆเจ้าอ้วน นี่นะครับ ก็ได้เชือกละ1 ถุงพอดีเลยนะครับ สามเชือกนะครับผม ครับเชือกแรกน้องจอกานะผมขอบคุณครับก็แล้วขอบคุณครับคุณพี่ใจดีก็แล้วครับผมสวยๆครับ สองขาโชว์หน่อยเร็วหนึ่งสอง อึ๊บ ขอเสียงอีกทีแล้วครับสวยๆ ครับเชือกแรกนะครับน้องจอกานะครับผม ครับต่อไปพี่โชคทวีนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเร็วครับเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งเดี๋ยว เดี๋ยวนั่ง โอ้ย นี่นะครับพี่โชคทวีนะครับผม ครับเชือกสุดท้ายพี่นำโชคนะครับ พี่นำโชคขอเสียงหน่อยแล้วครับผมสวยๆเลย ครับ ครับผมเสียงอี เสียงครับผม นี่ครับเชือกสุดท้ายพี่นำโชคนะครับ ขอบคุณทุกเชือกแล้วนะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณพี่ใจดีนะครับผม สวัสดีครับ